พูดเพราะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีเรื่องพูดเพราะมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟังนั้น เรามาทบทวนคำนำเรื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มจาก ลูบ แย่ง โกรธ ประตู ฟุตบอล ตลิ่ง ต่อไปเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้แสดงความคิดเห็นจากคำถามที่กำหนดให้ พูดเพราะในความคิดของน้องๆเป็นอย่างไร การพูดด้วยวาจาที่อ่อนหวาน ไพเราะ เสนาะหู คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าพูดเพราะในความคิดของน้องๆ กับเรื่องต่อไปนี้จะตรงกันหรือเปล่า ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนๆ มาเล่นฟุตบอลกับใบโบกและใบบัวที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอลเตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวงตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พลายทะแนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายทะแนะหยุด พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขา ลูบงวง พูดเบาๆ สักครู่ พลายธนะเดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม มาถึงตรงนี้ น้องๆลองคิดสิคะ ว่าทำไมจู่ๆพลายธนะถึงวิ่งขึ้นมาจากน้ำ เอาละค่ะน้องๆ มาดูกันนะคะ ว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่า ควานโพ พ่อของภูผา บอกว่าช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานช้างพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ภูผาและเพื่อนๆรู้แล้ว ว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น เมื่อน้องๆฟังเรื่องพูดเพราะกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ เรามาอ่านทบทวนเรื่องพูดเพราะพร้อมๆกันนะคะ ทุกวันหยุดตอนบ่าย ภูผาชวนเพื่อนๆ มาเล่นฟุตบอล กับใบโบกและใบบัวที่ริมตลิ่ง เด็กๆวิ่งแย่งลูกบอล ลูกช้างวิ่งตาม ภูผาได้ลูกบอล เตะไปให้ใบโบก ใบโบกใช้งวง ตีลูกบอลเข้าประตู เด็กๆหัวเราะชอบใจ มีเสียงเอะอะดังขึ้น พลายธนะ ช้างหนุ่มตัวใหญ่ วิ่งขึ้นจากน้ำผ่านเด็กๆไป มีควานช้างวิ่งไล่ตาม ร้องเรียกให้พลายธนะหยุด พลายธนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขา ลูบงวง พูดเบาๆ สักครู่ พลายธนะเดินกลับไปอาบน้ำตามเดิม ควานโพ พ่อของภูผา บอกว่าช้างชอบคนพูดเพราะ ถ้าควานช้างพูดไม่เพราะ ช้างก็โกรธเป็นเหมือนกัน ผู้ผาและเพื่อนๆรู้แล้วว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์ ก็ชอบคำพูดเพราะๆทั้งนั้น ได้ฟังเรื่องพูดเพราะแล้ว น้องๆก็อย่าลืมพูดเพราะกันด้วยนะคะ จะได้เป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่ และเพื่อนๆ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เมื่อเด็กๆนะคะฝึกอ่าน พูดเพราะจบไปแล้วนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆทำทักษะภาษานะคะ หน้าที่ 13 และก็หน้าที่ 14 นะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ ข้อ 1 เขียนเลขไทย
ข้อ 1 เขียนเลขไทย
1 ถึง 5
1 ถึง 5
ในลูกฟุตบอล
ในรูปฟุตบอล
ตามลำดับของเรื่อง
ตามลำดับของเรื่อง
เราจะให้นักเรียนฝึกอ่านแต่ละบรรทัดก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ ใบโบกใบบัว
ใบโบกใบบัว
ใช้งวงตีลูกบอล
ใช้งวงตีลูกบอล
ภูผา
ภูผา
เล่นฟุตบอล
เล่นฟุตบอล
กับลูกช้าง
กับลูกช้าง
ช้าง
ช้าง
ชอบคน
ชอบคน
พูดเพราะ
พูดเพราะ
พลายทะแนะ
พายทะเนะ
วิ่งไปหยุดที่
วิ่งไปหยุดที่
กลางสนาม
กลางสนาม
ควานช้าง
ควานช้าง
เข้าไปลูบขา
เข้าไปลูบขา
ลูบงวง
ลูบงวง
พายทะแนะ
พายทะเนะ
เราจะลองให้นักเรียนอ่านด้วยตัวเองนะคะ เริ่มเลยค่ะ
ใบโบกใบบัว ใช้งวงตีลูกบอล ภูผาเล่นฟุตบอลกับลูกช้าง ช้างชอบคนพูดเพราะ พายทะแนะ วิ่งไปหยุดที่กลางสนาม ควานช้างเข้าไปลูบขาลูบงวงพลายทะแนะ
คราวนี้เราจะมาเรียงลำดับตามเนื้อเรื่องกันนะคะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคือลำดับที่1คะ
ภูผาเล่นฟุตบอลกับลูกช้างค่ะ
อันนี้นะคะ ภูผาเล่นฟุตบอลกับลูกช้าง ใส่หมายเลข1ลงไปเลยค่ะ แล้วต่อไปข้อ2คืออะไรดีคะ
ใบโบกใบบัวใช้งวงตีลูกบอลค่ะ
ใบโบกใบบัวใช้งวงตีลูกบอลนะคะ ใส่หมายเลข2เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไป และอะไรคือลำดับที่3คะ ลองดูซิ
พายทะเนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนามค่ะ
โอ้ พลายทะแนะวิ่งไปหยุดที่กลางสนามตรงนี้นะคะ ใส่หมายเลข3ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ หมายเลข4คืออะไรคะนักเรียน
ควานช้างเข้าไปลูบขาลูบงวงพลายทะแนะค่ะ
ค่ะ ใส่หมายเลข4ตรงนี้เลยนะคะ เก่งมากค่ะ และข้อสุดท้ายคืออะไรคะ
ช้างชอบคนพูดเพราะค่ะ
เอาใส่หมายเลข5เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ไปหน้าต่อไปค่ะ ข้อ2
ข้อ 2
เลือกคำเติมใต้ภาพ
เลือกคำเติมใต้ภาพ
ให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้อง
เราลองมาให้เด็กๆฝึกอ่านกันก่อนนะคะ เด็กๆ
เด็กๆทุกคน
ทุกคน พ่อแม่
พ่อแม่
ช้าง
ช้าง
ชอบคนพูดเพราะ
ชอบคนพูดเพราะ
ในหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำต่างๆ นำไปใส่ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ คำว่าเด็กๆ ทุกคน พ่อแม่ แล้วก็ช้างค่ะ เรามาดูรูปแรกกันเลยนะคะ รูปแรก นักเรียนว่าควรจะใส่คำว่าอะไรดีคะ
เด็กๆค่ะ
ค่ะ ใส่คำว่าเด็กๆนะคะ มีตัวอะไรบ้างคะนักเรียน
สระเอ ดอเด็ก ไม้แต่คูแล้วก็กอไก่ค่ะ
ค่ะ และอย่าลืมสัญลักษณ์อะไรด้วยคะ
มายมกค่ะ
ไม้ยมกนะคะ เวลาเจอไม้ยมกเราต้องอ่านซ้ำคำเป็นคำว่าอะไรคะ
เด็กๆค่ะ
เด็กๆนะคะ ไปดูรูปต่อไปค่ะ รูปที่2นะคะ เป็นรูปเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย เป็นรูปอะไรคะ
พ่อแม่ค่ะ
พ่อแม่นะคะ ใส่คำว่าพ่อแม่ค่ะ มีตัวอะไรบ้างคะ
พอพาน
พอพาน
ออ่าง
พออ่าง
ไม้เอกค่ะ
พออพอไม่เอกพ่อนะคะ ต่อไปค่ะ
สระแอ
สระแอ
มอม้า
มอม้า
ไม้เอกเหมือนกันค่ะ
ไม้เอกค่ะ อ่านว่าอะไรคะนักเรียน
พ่อแม่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ไปดูรูปต่อไปนะคะ รูปต่อไปเป็นรูปอะไรคะนักเรียน
ทุกคนค่ะ
ทุกคนนะคะ ทุกคนมีตัวอะไรบ้างคะ
ทอทหาร สระอุ กอไก่ค่ะ คอควายนอหนูค่ะ
ค่ะ เรามาอ่านกันเลยนะคะ อ่านว่าอะไรคะนักเรียน
ทุกคนค่ะ
ทุกคนเก่งมากค่ะ รูปต่อไปเลยนะคะ ไปรูปอะไรคะนักเรียน
ช้างค่ะ
รูปช้างนะคะ เอ๊ะช้างมีตัวอะไรบ้างคะ
ชอช้าง สระอา งองูไม้โทค่ะ
ค่ะ ได้แล้วคำว่าช้างนะคะอ่านพร้อมกันค่ะ
ช้างค่ะ
ช้างค่ะ เก่งมากเลยค่ะ